สำหรับท่องเที่ยวเองอะค่ะเราก็รอมานานแล้วถ้าลากไปกว่านี้ได้ถึงแม้ คือล็อกดาวน์ครั้งที่3เนี่ยโรงแรมใหญ่ๆอะค่ะก็ทรุดนะคะดังนั้นก็เลยทุกคนก็มีความหวังแล้วก็แทนที่จะเห็นไฟกระพริบตอนนี้ก็เห็นแสงสว่างนะคะ
ตอนนี้เขายินดีกลับมาละ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้การกลับมามันช้าคือต้องบอกว่ารัฐบาลเวลาประกาศอะไรมันช้านิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่าการที่เข้ามาได้คือมันจริงหรือเปล่า
ทาง EIC เองมีการทำสำรวจเมื่อเดือนที่แล้วนะครับสำรวจ Consumer Survey เนี่ยคือเราถามว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันคลี่คลายขึ้นนะครับเขาก็บอกว่า
ครับ
15% บอกจะเที่ยวภายใน 1 เดือน
อืม
21% นะครับบอกว่าภายใน 1-3 เดือน ก็แปลว่าภายใน 3 เดือนนี้จะมีประมาณเกือบๆ 36% บอกว่าจะเดินทางนะครับแสดงว่ามันมี pent up demand จริงๆนะครับ
อืม อา
วันนี้พอเปิดทีวีมาก็มีแต่ข่าวเรื่องเปิดเมืองนะคะไปที่ airport ก็จริงๆแล้วข่าวก็ที่ท่านนายกประกาศนี่ก็เร็วกว่าที่สาคิดนะแต่ว่าพอนายกประกาศบอกว่า10ประเทศเนี่ยเราก็ มีความหวังมากขึ้นนะคะแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็บอก46ประเทศประกาศออกมาเลยแล้วก็กทม.ก็เรียกประชุมซึ่งสาก็ต้องทำ
ครับ
SOP อะไรอย่างเงี้ยสาก็เข้าไปคุยกับกทม.หลายครั้งค่ะเพื่อให้ SOP มันตกผลึกสำหรับท่องเที่ยวเองอะค่ะเราก็รอมานานแล้วถ้าลากไปกว่านี้ได้ถึงแม้ คือล็อกดาวน์ครั้งที่3เนี่ยโรงแรมใหญ่ๆอะค่ะก็ทรุดนะคะคือพนักงานต้องออกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้โรงแรมอย่างกลางๆเนี่ยที่มันสามารถที่
ครับ ครับ
suffer ที่สุดคือโรงแรมกลางๆอะค่ะที่เป็นธุรกิจครอบครัวแต่ไม่ใช่ SME ถ้า Micro SME เนี่ยเล็กๆไปเลยเนี่ยสามารถเขาเปิดเปิดปิดปิดอะไรง่ายใช่ไหมตรงกลางเนี่ยค่ะจะทำยังไงนะคะถ้าลากไปอีก
ครับ ครับ ครับ
2-3 เดือนก็แย่ก็คือก็
ครับ
ไม่ไหวแล้วอะแล้วก็ต้องยังก็ต้องเลี้ยงพนักงานอยู่ค่ะดังนั้นก็เลยทุกคนก็มีความหวังแล้วก็แทนที่จะเห็นไฟกระพริบตอนนี้ก็เห็นแสงสว่างนะคะแต่ว่ามันเป็น
ครับ ครับ
cautionary hope นะคะนึกออกไหมคะ เป็นความหวังที่ยังต้องมีต้อง caution อยู่ทีนี้อย่างเพราะโรงแรมที่
ใช่
ได้ประโยชน์ส่วนใหญ่จะเป็น5ดาวที่สา5 ดาวนะคะเพราะว่าเขาสามารถที่จะยืดหยุ่นราคา
อืม ครับ
undercut พวก4ดาว3ดาวอีกหน่อย4ดาวก็ต้องตัด3ดาวตัดราคา3ดาวอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะนั้นเนี่ยผลประโยชน์อ่ะมันจะไม่ใช่ถึงทุกคนหรอกค่ะมันแค่บางส่วนของโรงแรมเท่านั้นที่ได้ประโยชน์แต่
ครับ ครับ ครับครับ
SME จริงๆอะค่ะสากลัวว่าเขาจะตามไม่ทันแล้วเขาจะถูกทิ้งท้ายเพราะว่าคนที่เขามาซื้อโรงแรมหรือว่าเอาแบรนด์มาติดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมีศักยภาพที่แข่งขันที่มากกว่าอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็การที่จะลงทุนในเทคโนโลยีที่จะลด ค่าใช้จ่ายพลังงานอะไรต้องใช้เงินทั้งนั้นเลยอะค่ะนักศึกษาก็เลยเอ๊ะแล้วทำไงคืออยากให้
เออนี่
ให้คนโรงแรมของคนไทยด้วยกัน มีศักยภาพนะคะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่เรื่องของกู้เนี่ยโรงแรมอะค่ะไม่อยาก คือตอนก่อนที่จะเปิดประเทศมันไม่อยากกู้อีกแล้วอะเพราะว่าปีที่ผ่านมาปี 2020อะค่ะมันกู้ก็ต้องกู้เรื่อยๆใช่ไหมเพื่อรักษาการจ้างงานเพื่อเก็บพนักงานไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เพิ่มหนี้ไปเรื่อยๆแล้วใครอยากจะไปกู้มันไม่มี demand เลยใช่ไหมคะปิดดีกว่า hibernate ดีกว่าค่ะ ใช่ไหมคะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยสาก็คิดว่า คือสาเป็นห่วงรากหญ้าจริงๆนะสาเป็นห่วงพนักงานจริงๆ อันนี้สาเป็นห่วงเพราะว่าเราต้อง พูดถึงตอนนี้มีการพูดถึงท่องเที่ยวคุณภาพใช่ไหมคะทุกอย่างต้องแบบ high end ต้องให้ปริมาณการใช้ตังค์เยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราต้องไม่ลืมคนอื่นที่เขาพึ่งกลุ่มอื่นๆด้วยอะค่ะแล้วก็คนในวงการพนักงานที่ทำอยู่ในแวดวงท่องเที่ยวหรือว่าที่เชื่อมธุรกิจเชื่อมโยงมันมากมายเหลือเกินนะคะทำไงให้เขาได้ ประโยชน์ด้วยนะ
วันนี้ที่เราเห็นภาพที่โรงแรม 5 ดาวและ gear ขึ้น gear up นะคะที่จะรองรับเนี่ย เขาค่อนข้างด้วยความที่มันเป็นโรงแรม branded แล้วก็เป็นโรงแรม 5 ดาวเป็น chain ต่างๆเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นจากนักเดินทางต่างประเทศที่เคย book ไว้ นานและตั้งแต่ปลายปี 2019 ด้วยซ้ำหรือ 2020 ที่คิดว่าจะกลับมาได้อะค่ะตอนนี้เขายินดีกลับมาละ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้การกลับมามันช้าคือต้องบอกว่ารัฐบาลเวลาประกาศอะไรมันช้านิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่แน่ใจว่าการที่เข้ามาได้ มันหรือทัวร์ต่างๆนะคะที่อยากจะ launch ว่าให้กลับมาเมืองไทยภายใน ธันวามกราเนี่ยคือมันจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันในช่วงนี้มันเลยเกิดการว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากมา เลย occupancy rate ช้าแต่ว่าเขาไปจองที่อื่นไปแล้วค่ะในแง่ของ เราคุยกับทัวร์แบบต่างประเทศเนี่ยเขาจะบอกว่าอ้าวก็อย่างนั้นอยู่ก็ไป South of France ไหมอยู่ไปอิตาลีไหมไปอะไรไหมช่วงนี้เพราะยังไม่แน่ใจว่าการจะเปิดประเทศจะเป็นรูปแบบอย่างไรเราคิดว่าในภาคของเอกชนเนี่ยเราจะเห็นคนที่ flow through มามากกว่าใน January หรือ February ของปีหน้าเพราะมีความชัดเจนขึ้นมีคนเดินทางเข้ามาแล้วนะคะในแง่ของความมั่นใจของการซื้อขายโรงแรมเนี่ยถามว่าวันนี้เราเห็นภาพที่ซื้อขายเยอะขึ้นกว่าปี 2020 จะเห็นว่าถ้าเกิดเป็นโรงแรมในกรุงเทพจะไม่ค่อยมี discount ราคาเท่าไหร่ถ้าเทียบกับต่างจังหวัดแล้วก็เป็นโรงแรมรายเล็กกันนะคะ แต่ว่าในฐานะที่คนจะซื้อเนี่ยมี interest เข้ามาเรื่อยๆในแง่ของการลงทุนในเมืองไทยเองคนไทยเองเนี่ยก็ยังเดินหน้าลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเขาเรียกว่า appetite ของการลงทุนของคนไทยเองหรือต่างชาติเองเนี่ยก็ยังมีค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรค่ะ
ผมว่าเครื่องชี้หลายๆตัว อย่างเช่นเรื่อง Facebook Movement เรื่อง Google Mobility ซึ่งทางแบงก์ชาติก็คงตามอยู่ก็คงจะเห็นนะครับว่ามันก็ฟื้นตัวขึ้นมาเร็วจริงๆนะครับเพราะว่า หลังจากที่มีการปลดผ่อนคลายเรื่องมาตรการเนี่ยก็ทำให้ผู้คนก็เดินทางมากขึ้นจริงๆ ตอนนี้อย่าง Facebook Movement เนี่ยก็ตัว Index นี่กลับไปใกล้ๆกับเดือนตุลาแล้วนะครับยังไม่เท่ากับเดือนเมษายนนะครับแต่ว่าเดือน คือเข้าไปเท่ากับช่วงก่อนเกิด ช่วงระลอก3นะครับ ก็ถือว่าเร็วเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็เราเองเนี่ยมีทาง EIC เองมีการทำสำรวจเมื่อเดือนที่แล้วนะครับสำรวจ Consumer Survey เนี่ย เราก็ถามเกี่ยวกับเรื่อง พฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยในหลายๆหมวดสินค้าคราวนี้ในหมวดสินค้าบริการคือเรื่องการท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าอย่างเที่ยวในประเทศเนี่ย15คือเราถามว่าถ้าเกิดว่าการสถานการณ์โควิดเนี่ยมันคลี่คลายขึ้นนะครับก็คงจะตีความหมายถึงว่ามีการปลดล็อกแล้วนะครับเขาก็บอกว่า
ครับ
15% บอกจะเที่ยวภายใน1เดือนนะครับ
อืม
21% นะครับบอกว่าภายใน 1-3 เดือนก็แปลว่าภายใน3เดือนนี้จะมีประมาณเกือบ 36% บอกว่าจะเดินทางนะครับถ้ามองไปถึง6เดือนเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะถึงเกือบ 52% นะครับแสดงว่ามันมี pent up demand จริงๆนะครับถ้าเทียบกับต่างประเทศยังถือว่ายังน้อยกว่าอยู่ในประมาณแค่10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับว่า6เดือนจะไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแต่ว่า
อ่า
คนไทยเนี่ยพร้อมนะครับที่จะเดินทางแล้วก็เราดูถ้าดูตัวเลขเกี่ยวกับ ในแง่ของคนที่ตอบเนี่ยมันก็ vary ตามระดับ income จริงๆนะครับแสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการปลดการผ่อนคลายเรื่องล็อกดาวน์นะครับแต่ว่าผมคิดว่าแผลเป็นในเรื่องรายได้ต่างๆเรื่องความเชื่อมั่นต่างๆหรืออาจจะสะท้อนเกี่ยวกับการเข้าถึงวัคซีน
ครับ วัคซีน ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทำให้ ครัวเรือนที่มีรายได้สูงเนี่ยก็จะตอบบอกว่าพร้อมที่จะเดินทางในประเทศเนี่ยมากกว่าค่อนข้างมากนะครับเทียบกับคนที่รายได้ต่ำ
แต่คิดว่าคำแรกอะค่ะที่สำคัญสำหรับโรงแรมนะคือ hope ความหวัง
ครับ
ถ้าไม่มีความหวังนะคะเราจะ
ครับ
เดินหน้าต่อไม่ได้ คนมีกำลังใจเพราะ hope ทำให้เรามีกำลังใจคำที่สองคือฟื้นฟู2 ปี คือสาคิดว่าเนี่ยมันต้องระยะฟื้นฟูมันจะใช้เวลาช่วงนี้จะลำบากมากอะกว่าไอ้ demand มันจะกลับมาเต็มเหมือน2 ปีที่แล้ว แล้วก็3คือ make it happen make it happen ในเรื่องของการใช้ opportunity ของโควิดเนี่ยในการ restart tourism ในการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆอะค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายเนี่ยเอาจริงสักทีนะคะเอาจริงเอาจังสักทีแก้ไขนะคะ เพราะมันจะเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ แล้วก็มันจะไม่มีจุดจบสักทีเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่าอันแรกที่คุยกันเยอะก็คือ
ครับ
คงต้องคุยกันคำหลักๆก็คงเป็นเรื่องดิจิทัลกับเรื่อง Data Transformation นะครับ ผมว่าอันนี้ ทั้งคุณสาคุณนุชได้พูดถึงนะครับ อันที่สองก็คือเราคงยังต้องลงทุน investment for the future อยู่เมื่อกี้ที่คุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง green เรื่อง digital transformation อะไรต่างๆ อันที่สามก็คงเป็นเรื่องของการที่คงจะต้อง คือต้อง collaboration จริงๆนะครับ เป็นการทำงานร่วมมือกันของทุกภาคฝ่ายนะครับ เพราะยังมีโจทย์อีกหลาย ๆ โจทย์ที่ต้องร่วมมือกันต่อครับ เพราะว่าวิกฤตรอบนี้
ครับ
ยังอีกยาวไกลครับ
อย่างแรกอบคิดว่าสำหรับอมนะคะ
ครับ
flexibility
อืม
คือวันนี้การปรับตัวของเราเนี่ยมันมีการปรับตัวค่ะ แต่ว่ามันยังไม่เร็วมากพอ เราต้อง agile กว่านี้นะคะ เพื่อให้ capture ได้หมดทุกอย่างสองนะคะ communication อบคิดว่าวันนี้เรามีหลาย ๆ อย่างที่เราทำดี แต่ว่าเรายัง communicate ออกไปจากประเทศไทยไปสู่ international เนี่ยมันยังไม่เคลียร์นะคะ
อืม
แล้วก็มันไม่ อย่างที่บอกว่ามันไม่ระหว่างแม้แต่กระทั่งภายในประเทศเองเนี่ย <laughs> communicate เองก็ยังไม่เคลียร์แล้วพอไปเมืองนอกเนี่ยมันไม่เคลียร์เพราะฉะนั้น communication เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ อันสุดท้ายเนี่ยก็คือ moving forward ค่ะ คือเราจะต้องไม่หยุดอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีเปลี่ยน change ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง keep up กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไป เพื่อจะ keep ในแง่ของ competitive advantage ที่เรามีอยู่ในฐานะที่เป็นไทยค่ะ
ครับ